สวัสดี สวัสดียามมื้อเช้าครับผม ครับมา อี พี นี่ก็ มาเว้า เลี้ยงเขาเลี้ยงนาคือเก่านะครับผม บังเอิญนะครับนึกได้นะครับเนาะมีแนวสิเว้าให้ฟังนะครับ ครับคือคลิปก่อนนะครับคลิปก่อนผมได้เว้าเลี้ยง นาอีกส่วนหนึ่งนะครับเนาะ ที่ว่าผมปลูกหยังไว้แน่นะครับแต่ว่าหมองนี้นะครับผมเคย เว้าเรื่องน้ำท่วมเขานะครับตอนนั้นนะครับเขายังต้นน้อยๆอยู่นะครับผม น้ำท่วมเขาแล้วก็ ป่าได้หนีขึ้นไปบนหน้านะครับเนาะ นะครับบัดนี้ผมสิมาเว้าเรื่อง ปุ๋ยนะครับบัดนี้คลิปนี้ครับผมสิเว้าเรื่องปุ๋ยให้ฟัง เห็นความแตกต่างบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับเพื่อนๆครับ เห็นความแตกต่างบ่ครับจากคลิปที่แล้วบ่ครับมันคืออหย่างครับแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งนะครับซูมให้เบิ่งไกลๆงามบ่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เห็นความแตกต่างบ่ครับ ถ้าจำได้นะครับคนใดนะครับเพื่อนคนใดนะครับหรือว่าท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปเก่านะครับ คลิปเก่าของผมนะครับเนาะ สิเห็นนาแปลงนี้นะครับประมาณ แปดมือ ประมาณแปดมือเก้ามือที่แล้วนะครับเนาะที่ผมได้ลงคลิปไปประมาณอาทิตย์ก่อนนะครับ นาแปลงนี้นะครับเขานะยังต้นน้อยๆเลยนะครับน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม ล้อมล้อนะครับเห็นแต่น้ำนะครับเนาะท่านผู้ใดได้เบิ่งคลิป ผมเฮ็ดจังใดวะติบัดนี้เจ็ดแปดมือผ่านมาคือเป็นแบบนี้วะติผมเฮ็ดแบบใดวะติ ผมใส่ปุ๋ยเขาเด้อครับนี่ ผมเอาปุ๋ยมาใส่ ใส่ได้ดีเลยครับปุ๋ยสูตรนี้ครับอยากแนะนำพี่น้อง บ่ได้ย่องเขาหรอกครับแล้วก็บ่ได้ ค่าพรีเซนเตอร์อหย่างจากเพิ่นหรอกครับผมแต่ว่าอยากแนะนำว่า ปุ๋ยเขาของเขานี่ดีดีครับ ยอมรับเลยผมยอมรับเลยว่าดีดี นี่ครับใส่เวลาแค่แปดเก้ามือนะครับนี่ พี่น้องว่าเสียเดี๋ยวผมเปรียบเทียบรูปภาพไปเบิ้งครับตั้งต้นๆครับ เปรียบเทียบไปเบิ้งนะครับนี่ หลังใส่ ว่าหลังหลังใส่ปุ๋ยแปดเก้ามือก่อนกับตอนนี้นะครับผ่านมาตอนนี้นะครับ ความเปลี่ยนแปลงมันไปขนาดใดครับพี่น้องเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา ปุ๋ยหยังวะเตี้ย ปุ๋ยยูเรียครับนี่ผมใส่ ปุ๋ยยูเรียครับหรือปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สี่หกศูนย์ศูนย์ครับ ตัวนานะครับในตัวเจนสูงนะครับในตัวเจนอย่างเดียวเลยสี่หกศูนย์ศูนย์ครับนี่ ผมใส่นะครับใส่ไปนี่หนึ่งถังนะครับนี่หนึ่งกระคุถังนี่ครับหนึ่งถัง ผมเกิดบ่แน่ใจว่าประมาณจากกิโลนะครับถังนั้นแต่ผมบอกว่าถังดำนี่นะครับถังหนึ่ง กระคุถัง ก็บ่ได้ใหญ่ครับเด้อครับถังรุ่นกลางๆครับ นี่ครับผมใส่ถังหนึ่งงามไม่ดี เปรียบเทียบเบิ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งกับหน้าเขา สำหรับใส่ต้นเขาครับผู้ใดต้องการให้ต้นเขา ต้นเขานะครับ ยืด ใหญ่เร็วนะครับหนีหญ้า หนีน้ำนะครับ แต่ว่าขั้นน้ำอเจาะนี่วานกำลังดีนะครับพี่น้อง น้ำอเจาะวานกำลังดีแต่ว่าของผมตอนนั้นน้ำมันไหลครับ บังเอิญว่าที่แรกอะ น้ำน้อยๆแล้วครับอเจาะแล้วครับแต่ว่าผม ฝนตกมือแรกนั่นผมวานก่อนผมย่านบริวานผมย่าน น้ำหนีเบิด พอแต่ผมวานแล้วปุ๊บมือยามมือหลังมาฝนเทลงมาน้ำเต็มเลยครับบัดนี้ ก็เลยออกมาเห็นนี่ครับเห็นที่จังพี่น้องที่นี่นะครับเป็นแบบนี้ผมตัดหญ้าตัดหยางออกนะครับ เบิ่งเรียบร้อยนะครับตัดหญ้าสวนพร้อม ทั้งพุ่นก็มีครับ ปลากล้วยไข่นะครับนะกล้วยไข่ ตัดหญ้าเรียบร้อยงามหุ่นข้าวโพดก็งามแล้วครับกานี่ ข่าแดงใหญ่พันธุ์เกษตรก็เริ่มงามขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเป็นเงินเป็นทองเบิดนะครับเขา เดี๋ยวผมสิพายางไปเบื้องฝั่งนั้นครับเขาหน้าฟังไอ้ให้ถึงนะครับให้ให้ขังถึงผู้หนอนฟังข้างคุณทั้งขอกบของผม ทั้งบ่อกบผม งามคือกันพี่น้อง สูตรเดียวกันครับ ผมใส่ยูเรียอย่างเดียวเด้ครับนี่บ่ได้ผสมเด้บ่ได้ผสมอหย่างเด้ยูเรียอย่างเดียวยูเรียเพียวๆครับ งามอีหลีครับพี่น้องมึง แล้วก็ปลาผมตัวนี้นะครับเต็มหน้าแล้วครับนี่โอ้ยมันกินเข่าทั้งพุ่น โซนพุ่นครับโซนพุ่นพุ่นเป็นเดินเป็นเดินเลยครับนี่มาจักสิเอาปลาหรือสิเอาเข่าบัดนี้ แต่ก่อนนี่ เข่าบางๆนะครับบางๆเข่าบางๆเห็นน้ำแน่เห็นเข่าแน่นะครับแต่ว่าตอนนี้มีแต่เข่าเต็มมือเลยครับนี่เต็มไปหมด งามครับ ตัดหญ้ากันแท้ออกแข้งแต่งามครับ น้ำก็เริ่มแห้งลงน้อยๆแล้วล่ะครับ ฝนกับบ่ได้มาอีกแล้วสวนพุ่นก็สวนใหม่ผลของผม อีกสวนหนึ่งนะครับ แต่ว่าคลิปก้อนนี่ขอขอโทษดีๆนะครับเด้อ ผมเฮ็ดคลิปแล้วผมตัดต่อจังใดดอกแต่ว่า เสียงมันบ่ค่อยดีนะครับเสียงหายนะครับเนาะ ขอโทษพี่น้องมาณโอกาสนี้นะครับผมแต่ว่า ต่อไปก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีให้มันมีเนื้อหานะครับเนาะให้มันเสียงฟังเข้าใจนะครับ ถ่ายทำด้วยโทรศัพท์จังซี่แหละครับคลิปใหม่ๆที่เติมใหม่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แปลงเขาฟังนั่นครับงามเหมือนกันพี่น้อง งามดีๆผมบอกโคตรงามเลย สามแปลงนี่เบิดไป ปุ๋ยหนึ่งถุงครับ ปูนปลาผักผมก็งามงามเลย พี่น้องครับพี่น้องเบิ่ง งามบ่ งามเสมอกันปึ๊บเลยครับ บ่อยากพาก ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับคุณ เบิ่งเอาครับ ใส่ดีดีครับผมไม่ได้ย่องเขาครับผม สี่หกศูนย์ศูนย์ ใช้ดีจริงๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง พี่น้องจำคลิปก่อนได้บ่ครับคลิปเก่าที่ผมลงไปนะครับต้นเขานะครับกำลังน้อยๆอยู่เลยครับ เห็นไหมครับมาตรฐานบ่ครับ สวยงามอารามตานะครับเขียวกระจีนะครับผมบ่มีหญ้าพอเส้นครับ ตัดหญ้าคันแท้เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยครับเบิ่งพระอาทิตย์กำลังขึ้นส่องแสงนะครับ พามาชมบรรยากาศสวยๆยามเช้า นาเขางามๆนะครับผมนี่ครับ จำไว้นะครับ ผู้ใดอยากลองอยากใส่ยังไงก็ลองเอามาหว่านมานะครับสำหรับนาผู้ใดนะครับ ที่เขายังมองงามบ่ขึ้นนะครับผมรับประกันเลยครับว่า สี่หกศูนย์ศูนย์ ครับ หรือหรือว่าไอ้ บ่ใส่ยูเรียก็ผมน่าคิดว่านะครับยี่ห้อใดก็อาจจะดีนะครับตัวว่าเป็นสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับเด้อ แต่ของผมผมมักยูเรียครับตากระต่าย ใส่แล้วมันได้ผลยี่หลีครับ ผมใส่ทุกปีครับหว่านครั้งแรก ต้องการให้ต้นเขายาวหนีพ้นหญ้าพ้นน้ำนะครับ ผมจะใส่ ปุ๋ยยูเรียนะครับครั้งแรกใส่ก่อนนะครับ สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่ผมอัดเลยครับ ใส่กับบ่หลายเลยครับนี่ให้นี่ใส่สองถังครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเอา ครับงามอีหลีครับพี่น้อง โอ้งามยาวสุดลูกหูลูกตา ซูมไปเบิ้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวมีแต่ต้นเขาด้วยครับมันมีแต่ต้นหญ้า งามของเขาอีหลี ขุดคอกบผมอยู่ทั้งคุณครับไว้เด็กน้อยเห็นยังวะโอ้ยตายแล้ว เด็กน้อยมาลัก อีกอย่างเนาะจิงช่องอยู่หน้ากระท่อมเนาะครับเนาะ ส่งกับวนุงโอ้ยเด็กน้อยว่านใดวะ ครับนี่แหละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่แล้วครับพี่น้องฝากไว้กับปลาเขางามๆสวยๆ นะครับ มันบ่ได้ใส่ได้แต่กับปลาเขาเด้อครับผักพวกนี้ผมก็ใส่คือกัน ผมใส่อันหยอดนั้นนิดน้อยนะครับนี่ผักกาดแก้วนะครับผมปลูกงามแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับคลิปหน้านะครับมีโอกาสที่มานั่งเว้าให้ฟังนะครับ ว่าปลูกจังใดเฮ็ดจังใดนะครับ ที่คนก็ผมก็เคยปลูกก็แล้วครับแต่ว่าผมบ่ได้คิดว่าสิปลูกเบิดปีนะครับปีนี้ผมว่ามีราคาดีนะครับนี่ผักกาดแก้วผมก็เลยเอามา ปลูกลองปลูกหน้าฝนเบิ่งนะครับ นี่ครับหมูนี่ผมบ่ได้ใส่นะครับเด้อหอมเลยบ่ได้ใส่นะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับหอมเลยนี่เป็นอะไรที่บอบบางมากนะครับ ผมใส่แค่ปุ๋ยคอกนะครับผม ต้นพริกใหญ่ๆของผมหายไปแล้วเด้อครับเด้อผมขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบิดแล้วครับ ครับผมคลิปนี้ก็ที่ขอฝากพี่น้องไว้สำนี้แหละครับผมขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่สละเวลานะครับผมเข้ามารับชม เข้ามาฟังสูตรเด็ดๆนะครับของการทำนานะครับผม ยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์ใช้ได้แน่นอนครับสำหรับนาท่านใดนะครับที่ข้าวยังไม่สวยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้สำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ